สวัสดีค่ะ พบกับ Jena Jena Makeup นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจีน่าจะมารีวิวรองพื้นตัวนี้นะคะ ของ Estee Lauder Stay in Place Makeup นะคะ เพราะว่าบรรดาบล็อกเกอร์เนี่ย รีวิวกันไว้ว่าแต่งชาตินี้สวยถึงชาติหน้าเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง ให้ดูหน้านางแบบนิดนึงนะคะว่าผิวน้องจะเป็นผิวที่ค่อนข้างมีปัญหานิดนึงนะคะ ในเรื่องของรอยสิวนะคะ เอาเลยจีน่าจะปาดแล้ว ชัดเจนเลยว่าฝั่งซ้ายที่ใช้รองพื้น Estee Lauder นะคะ ปกปิดได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ปาดทีเดียวก็แทบไม่เห็นรอยสิวแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งขวามือที่ใช้รองพื้นปกติทั่วไปที่ไม่ได้มีคุณสมบัติในการปกปิด ก็ยังเห็นรอยสิวอยู่บ้างรำไรนิดนึงนะคะ แค่อำพรางรอยสิวแต่ไม่ได้กลบรอยสิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะว่า ซ้ายกับขวาเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูนะคะ อ่ะนี่ด้านซ้าย ด้านด้านขวานะคะ มันค่อนข้างจะปกปิดแบบมิดเลยนะ คือถ้าให้ดูดีๆเนี่ย โอ้โห คือเหมือนกับเปลี่ยน เปลี่ยนผิวเลย เราก็ใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดเฉพาะจุดนะคะ จีน่าใช้ตัวนี้ เอาปิดเลย เนี่ยเห็นไหม มันก็ปิดแหละ มันก็อำพรางได้ แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยเกลี่ยตรงขอบนิดนึงแบบนี้ อย่างตรงนี้หายไปเลยนะคะ ตรงนี้หายไปเลย หรือว่าตรงนี้ อ่ะ อยากจะปิดตรงนี้ตรง ตรงนี้ชัดเลย สิวค่อนข้างแดง แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ย แค่เนี้ยมันก็หายแล้ว คืออยู่ที่ผลของอยู่ที่ผลของว่าว่าว่าเราอ่ะอยากให้มันปกปิดแบบขนาดไหน ถ้าต่อให้คนที่แบบผิวที่ต้องการการปกปิดอ่ะก็ใช้รองพื้นที่บางๆก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้แบบคอนซีลเลอร์ปกปิดเฉพาะจุดไปตัวเองชอบแบบไหนจริงๆแล้ว ความรู้สึก
อืม ความรู้สึกชอบฝั่งนี้
อ้าวเหรอชอบฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นเพราะว่าเป็นประการปกปิดที่เอ่อเฉพาะจุดถึงจะมากไปหน่อยแต่ว่าตัวเขาเรียกอะไรอะตัวรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังให้ความเป็นงานผิวอยู่อืม
อืม อืมก็เน้นรองพื้นที่แบบบางๆ แล้วใช้คอนซีลเลอร์ปิดดีกว่าแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดต้องวันไหนที่ต้องแบบ
อืม อืม ออกงานใหญ
ออกงานแล้วก็อยู่
่
outdoor กลางแดดก็อาจจะต้องเป็นฝั่งนี้ใช่
ๆใช่ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะแน่นกว่า
ใช่นะคะ อันนี้ในมุมมองของ makeup artist นะคะไม่ได้จะขยี้บล็อกเกอร์นะ แต่ว่าเราก็ต้องเหมือนกับแบบเขาเรียกว่าอะไรอะใช้เหมือนกับแบบ ใช้วิจารณญาณแล้วก็ใช้ตรงนี้นิดนึงว่า
วิจารณญาณ
เออ เราต้องการให้ผลมันเป็นแบบไหน คือถ้าเรากลัวว่ามันจะปกปิดไม่ไม่สนิทเท่ากับเอสเต้ก็ใช้คอนซีลเลอร์ปิดเฉพาะจุดไป พอใช้รองพื้นเอสเต้กับคนที่ผิวดีนะคะ ผิวไม่มีปัญหาเลยก็ค่อนข้างหนา มองไม่เห็นผิวเลยอะค่ะ แล้วก็ผิวค่อนข้างแห้งด้วย แล้วถ้าเราใช้รองพื้นที่เป็นลักษณะแบบงานผิวจะเป็นยังไงนะคะ เนื่องจากเราอยู่ในโครงการคนละครึ่งนะคะ หน้าฝั่งนี้ก็จีน่าจะใช้รองพื้นของ Paul and Joe นะคะ Moisturizing Fluid Foundation นะคะ ตัวนี้มันเป็นรองพื้นสำหรับแบบผิวค่อนข้างที่จะแบบเอ่อไม่มีปัญหาแล้วก็จะได้งานผิวด้วยนะคะฝั่งนี้จะดูเป็นงานผิวนะคะ ส่วนฝั่งที่ใช้เอสเต้เนี่ยก็จะเป็นหน้าน่าจะค่อนข้างแบบจะผิวก็คือคือแห้งนิดนึงอยู่ที่ผลลัพธ์ที่เราต้องการมากกว่า คือถ้าเราอยากได้แบบงานผิวก็คือก็ใช้รองพื้นของตัว Paul and Joe นะคะ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่แบบเออเราอยากจะแบบว่าต้องการปกปิด หรือว่าต้องเป็นวันที่ต้องออกไปแบบ outdoor อยู่กลางแดดทั้งวี่ทั้งวันก็ใช้เอสเต้ก็ได้เพราะมันจะช่วยในเรื่องของคุมมันนะคะ คือมันไม่ได้มีรองพื้นตัวไหนที่แบบว่าแต่งชาตินี้สวยถึงชาติหน้าหรอกในในความคิดของจีน่านะ คือมันอยู่ที่ผลที่เราต้องการมากกว่า ถ้าเราต้องการการปกปิดก็ใช้ตัวเอสเต้แต่ถ้าวันไหนที่เราอยู่ในทำเช่นอยู่ในห้องแอร์ไม่ได้ออกไปไหนก็ โชว์ผิวเถอะค่ะ เพราะว่าสมัยนี้มันเป็นเทรนด์แบบ มันต้องโชว์ผิวปะเนาะใช่ไหม
ค่ะ
นะจริงๆแล้วนางแบบชอบแบบไหนมากกว่าคะ
ชอบแบบโชว์ผิวมากกว่าค่ะด้านนี้
ชอบโชว์ผิวใช่ไหมเพราะว่าผิวน้องเขาไม่ได้มีปัญหาด้วยไงคือจริงๆสมัยนี้โชว์ผิวดีกว่าเนอะแฟนชอบแบบไหนคะแฟนชอบแบบผิวแบบกระเบื้องหรือว่าผิวแบบโชว์ผิวคะ
อันนี้แหละ
<laughs> เออ อย่างนี้แหละเนอะ